ซับหน่อไม้ใส่แต่ไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ ได้หน่อไม้มา ซับหน่อไม้ส้มก่อน เฮ็ดทุกเทื่อก็มีแต่เสียหมด เทื่อนี้สิลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเสียบ่ หน่อไม้ไผ่ตรงนะคะ หน่อไม้ไผ่ตรง แต่โหยเอามาจากสวนเพื่อนเขา สวนเราก็มีหน่อไม้ไผ่หวานแต่มันรัดไม่ทัน มันรัดไม่ทันก็เลย ไปเอาของเพื่อนมา นานๆกินทีหน่อไม้ก็ไม่ได้กินบ่อย ถ้าเจอเขาต้มขายในตลาดก็ซื้อมากินกับน้ำพริก อันนี้ว่าจะต้มจืดใส่กระดูกหมู ต้มจืดใส่กระดูกหมูด้วย ได้มาสองหน่อต้มจืดไปหม้อนึง ยังไม่ต้มเลยต้ม ความขมทิ้งก่อน เพราะหน่อไม้ไผ่ตรงมันขมจัด นะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะคะ เพื่อนๆเอาเกลือใส่เลยเด้อบัดนี้เด้อเอาเกลือใส่แล้วสิหมักไว้ คืนหนึ่งแล้วจะเอาน้ำใส่ สิหมักไว้คืนหนึ่ง เกลือใส่ไป คนกับเกลือก่อน คนคนเข้าไป คนใส่เกลือเลย เฮ็ดหน่อไม้ส้ม บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลย เฮ็ดแต่มีแต่เปื่อยหมด สิลองเฮ็ดสูตรนี้ดู แช่ไว้คืนหนึ่ง แล้วจะเอามากรอกใส่ขวด ใส่กระปุก ลองเบิ่ง มันสิได้การบ่รอบนี้ ไม่ได้การก็โอเค ใส่ลงไปเกลือ ข้อยมักเกลือก่อนเด้อข้อย สูตรข้อยนะ ข้อยย้านมันเปื่อยไหม ใส่เกลือแล้วมันสิหันบ่ ถ้าใส่เกลือไว้คืนหนึ่งมันหันมันก็ดี แช่ไว้ ทั่วแล้วก็พักไว้ เอาผ้าปิดไว้ หมักไว้จักคืนหนึ่งดู ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อมัน นี่แหละ แล้วล่ะ บ่ยากแต่มันเฮ็ดยากเด้อไผบ่เป็นสูตรเฮ็ดยากเด้อหน่อไม้ส้มข้อยเฮ็ดหลายเทื่อแล้ว มีแต่เปื่อย จักแล้วผู้เฮ็ดเป็นเนาะ นี่ข้อยเฮ็ดสองสามเทื่อแล้ว มันเปื่อยเอาลองเที่ยวนี่ดู มันสิเปื่อยบ่ แค่นี้เด้อบ๊ายบายเพื่อนๆ